ดีดีไม่แห้งครับพี่น้องครับมาแฟนแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำครับผม บรรยากาศตอนทุ่มครึ่งครับพี่น้อง กำลังสิเศร้าเค้กครับ เอาเตรียมตัวตกใจวะนี่
จบแล้ว
เอาว่าเตรียมตัวตกใจยังวะ ตื่นยุบวะ <laughs> ตื่นยุบบัดนึง บรรยากาศหน้าห้านพี่น้อง ได้หยังกินแล้วพี่น้อง โอ้ยดอกนี่นะ สุดยอดแฮง บรรยากาศหน้าห้านบุญบ้านเฮามาแล้วครับพี่น้องครับ เอาเซิร์นเลยครับ คือว่าไปเอาอีกเอ็มเอ็มร้อยคือว่าไปเอาอีกเขาเจ้าแจกฟรีไหม
เมื่อวานบ่ไหวแล้วจ้า
<laughs> บรรยากาศหน้าห้านครับพี่น้องครับ พี่น้องมากหน้าหลายตาแล้วครับตอนนี้ พี่น้องมาแล้วพี่น้องมาแล้ว แล้วแรงแล้วติกินข้าวแรงแล้วติ
โอ้ยกินอิ่มแล้วก็ปิ้งไก่
โอ้ยเนาะมาบ่ทันมาบ่ทันพาเขา
มาตั้งแต่ห้าโมงแลง
<laughs> เอาแต่หาโมงแรงติ ครับ กำลังเศร้าเก็บกองพี่น้องเศร้าเก็บกองครับ กินข้าวแรงแล้วติแม่
ค่ะกินแล้วค่ะ
กินเรียบร้อยแล้ว บ้านหนองสังครับบ้านหนองสังพี่น้องบ้านหนองสัง บ้านหนองสังอำเภอนาแกพี่น้อง อยู่สอดแจ้งเด้อ ปีละเทีย ปีละเทียจังได้มายามกัน อยู่สอดแจ้งอยู่สอดแจ้งโลด บรรยากาศ หน้าเวทีตอนนี้ครับพี่น้อง แม่นแม่นได้หยังกินแรงล่ะเนี่ย เอาเซิร์นครับเซิร์นครับ แต่แซ่บครับ บรรยากาศกินข้าวกันแรงครับ อันนี้ครับ ช่วงโปรโมชั่นช่วงถ่ายรูปครับตอนนี้ ช่วงนี้ล่ะถ่ายรูป <laughs>
เลยครับ
อยู่สอดแจ้งเด้อเมีย อยู่ให้มันสอดแจ้งเด้อว่าซั่น คือเวทียังสิเมียวะติ อะโตคือเก่งแต่เนาะบัดนี้เอา บ่ตกดอกครับ ตกก็บ่แห้ง เตรียมห่มเตรียมบัดนี้มานำจักหน่อยก็ได้อยู่ดอก กำลังสิซาวเช็คครับพี่น้องครับ ไปถ่ายรูปเด้อจ้าผู้ใดสิไปถ่ายรูปอ่ะ
สวัสดีครับเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่เสียงจากเวทีทำการแสดงสาวน้อยเพชรแพร ส่งงานครับ
ตอนนี้แล้ว เข้าไปรถ เรา เขาก็สิพุ่นละซาวเช็คแล้วพุ่นละเนาะ บรรยากาศพี่น้องครับมื้อนี้เดินดีกว้างดี พยายามพี่น้องกันครับ ก็มาว่าท่านหลายปานใดเป็นช่วงหัวเว้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กำลังซาวเช็คครับตอนนี้ทุ่มประมาณทุ่มสี่สิบครับตอนนี้
มสามจบกศน เป็นข่าวที่หน้าแม่พอ จากแม่เรียนลำวิทยา เดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่ มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจะทำแค่พุทธหมอ สามอย่างนั้น สุขใจพี่ จะหอบกำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บมีขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า บันดาลฝากผ่านเหมารถมาส่ง เมื่อได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง นึกดีใจ มองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำขอลองได้บ่
นี่ล่ะซาวเช็คครับตอนนี้ครับ
ตอบไป ก็ได้ อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถอยลาง บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี
เอฟ ซี นำเขา อ่า
พี่น้องเต็มหน้าฮ้านเลยครับ
หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง จึงดีใจ ความยืนงงพ่อหัวหน้าวงนำเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ก็สิพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลำถวยลำสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี เอฟ ซี
บรรยากาศหน้าฮ้านครับพี่น้อง
กราบลงต่ำลงฟ้าเอาให้ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หัน ออกพรรษาน้ำตาก็มีจ้ะ
ขอบคุณพี่น้องชาวนาแก
บรรยากาศเศร้าคิดครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องชาวหนองสังพี่น้องจากไกลจากไกล
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อค่ะหนู
เออเอา
หาไมค์ก่อนค่ะแป๊บนึง
เดี๋ยวเด้อแม่แม่เด้อเดี๋ยวอีหลาลองเพลงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงไปหาครับเดี๋ยวลงไปหาครับยังมีเวลาเยอะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวใจเย็นๆเอาตอนนี้เก็บภาพก่อน
ขอบคุณพี่น้องแล้วครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับ
เก็บภาพ